คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ เออกับอยู่กับแอปเป็นเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับเกมโรม่านะครับนะวันนี้อ่าแอดมากับอ่า ทุนห้าร้อยคะแนนครับช่วงเวลาก็หก สามสิบห้าแล้วอ่ะโอเคครับก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะอ่ะวันนี้เราจะมาในคอนเซ็ปต์อ่า เปิดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้มาหนักเลยนะเปิด สี่ห้า เลยนะ อ่ะไปครับเทอร์โบนะจ๊ะอุ้ยนึกว่าโบนัสจะเข้า มา โอเคสามไม้แรกวืดรู้เรื่องครับมาปิดโบหกสิบครับ ขยับเลยครับไม่รอครับวันนี้มาเป็นหนักจ้ะ โอ้ยโบนัสวิ่งผ่านหน้าไปครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยห้าไม้มึงฟันกูไม้เดียว เออเหอเกือบไปแล้วมาจ้า ซ้ำไปจ้า โอ้โหมาสักไม้ไม่ได้เหรอ อ่ะสี่ห้าทีแล้วกัน โอเคอ่ะโอเคครับเต็มเครื่องนะครับน่าจะกันนะ อืม ไปเลย เครื่องไปครับ เออเฮ้อเออเฮ้อ ได้ถูกแต่ก็ยังได้นะอ่ะ อย่างน้อยก็มีลายเต็มลงนะไปครับ อุ้ยแหมสี่ช่องเองว่ะมา องุ่น อ้าวดาบสวยครับองุ่นองุ่นมาลูกช่องสามไป องุ่น ขอช่องสามลงช่องแรก บ้าบอ อ่ะไปครับ มาลองเปิด bet โอ้ย แม่โล่สามครับ มาลองยัด bet หนักดูมั่งนะว่าจะเป็นยังไงนะเออพอแอดอยู่กับเอ่อ อยู่กับ bet ต่ำมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับนะโล่ช่องสาม สวยสวยเต็มเครื่องไปจ้า มาจ้าเออ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะแบบ ไม่ถูกใจนะแบบโอ้อยู่แต่ bet ต่ำอะไรเงี้ย มา จัด bet bet หนักให้ดูสวยๆเลยครับมา อืมสวยครับเออดาบว่าไง ช่องสองมามาเถอะมาเถอะ เอาสวยครับเออ free spin ต้องเข้าแล้วลูก free spin free spin โอ้โห เนี่ย ยังไม่จ่าย free spin นะครับนะเออแต่ก็ได้อยู่นะครับสี่ห้านะ เริ่มเห็นกำไรกันบ้างแล้วนะครับนะไปจ้า อ่ะฮะรู้เรื่องเอาหกสิบไปจ้า ซ้ำไปดิ อ๋อ อ่ะจริงดิ อ่ะ ถอยสี่ห้าครับ เทอร์โบไปจ้ะ องุ่น โอ้ยโลซ้ำครับ อืม อืม สวย มา โอ้โห สิงโต แม่ อืม นะ ไปครับ เอาสี่ห้าเอาเรื่องว่ะ มา ขออย่างเดียวฟันอย่าให้ขาดทุนพอครับ มา โอเคเต็มเครื่องไปจ้า เออเฮอเออเฮอ สี่ห้าเทอร์โบครับ มา ไปครับ ซ้ำครับ อ่า ไม่มา ปิดโบหกสิบ ไปจ้า อืม เกือบเต็ม เกือบเต็ม องุ่น โอ้ย องุ่นไม่ลง แจกันลงเสย ไปต่อครับ สามครับ อือหือ ไม่มา เจ็ดห้าไปเด้ อุ้ย เต็มเครื่อง สวยงาม เต็มเครื่อง รู้เรื่อง อุ้ย เสียดาย ไม่ได้ต่อ โอ้เก้าร้อยยี่สิบห้าบาทขาลาครับ เจ็ดห้าเอาเรื่องนะครับ มาจ้า ซ้ำไปจ้า อุ้ย แหม นิดเดียว อ่ะ ร้อยห้าสิบสักทีหนึ่ง มาไหม ซ้ำไป มาบ่ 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 อุ้ย สี่ช่อง เกือบ องุ่น เอาสิงโต มา สวยครับ องุ่นมาลูก องุ่นลูกพ่อ โอ้โห สายยกให้เป็นลูกเลยนะมึงเนี่ย อ่ะ กลับไปสี่ห้าครับ ไป สองไม้พอครับ สองไม้พอ ร้อยห้าสิบ เออ ยาวเดี๋ยวมันจะไหล ยาวเดี๋ยวมันจะไหล มาจ้ะ แจกการไปหนึ่งสามอ่ะ เอา มาแค่สามวันหนึ่งไม่มา เออ รู้เรื่อง ไปต่อจ้ะ ไปต่อจ้ะ มา ได้แจกกันต่อครับ ดาบว่าไงช่องแรก โอ้ย ดาบยังไม่ลงอ่ะ ไม่น่าลงแล้วล่ะ ถ้างั้นนะ โล่ไป อ๋อเหรอ นี่ไง มาลงแบบนี้ไง นะ นะ เออ รู้เรื่องเลยอ่ะ เอาโบนัสสี่ห้าครับ เออ รู้เรื่อง รู้เรื่องแบบเนี้ย มาจ้า มาดูกันว่าวันนี้จะได้ฟันไหมนะครับนะ อ่า แอดเปิดซ้ายแล้วกัน อ่ะ โห ดาบเดียว เชือกหลบ ซ้ายที โล่เลย เป็นไง หลุดแล้ว หลุดแล้ว จริงๆต้องไปขวา สเต็ปนะ แต่ว่าหลุดแล้วครับ ซ้ายไป โอ้ โล่อีกที โอ้ สงสัยจะไม่ได้ฟันว่ะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละกลางไปจ้ะโอ้โหโลสามดอกรู้เรื่องเลย โบนัสลงทั้งทีไม่ให้ได้ฟันเลย <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยจะบาดตายอ่ะ ไปต่อครับ เอาเกือบเต็ม อ่ะถึงไม่ได้ฟันอย่างน้อยก็ยังคุ้มนะสี่ร้อย เออแต่ว่าถ้าได้ฟันสักดาบสองดาบมันก็จะดีกว่านะครับนะ มาจ้ะองุ่นไม่ลง สามไป ขออีกที เอาดิเอาดิอุ้ยเกือบเต็มเครื่อง แจกันมา แจกันสวยๆเออ องุ่นมาลูกช่องสอง กูกราบมึงละลูกรัก ขอช่องสองมาช่องสาม บ้าบอเชียงเชียว เออ เออสามครับ มาแม่โบนัสอีกสักรอบไป อุ้ยแหมเกือบเต็มเครื่อง สิงโตมาขัดทำไมวะ องุ่นโอ้โหนี่ไง มึงมาขัดกูสองลายเลยบ้าบอจริงเจียวองุ่น ไอ้สิงโต อ่ะสามครับ อ่ารู้เรื่องเจ็ดห้าไปจ้า เจ็ดห้าไปจ้าอุ้ยจะเต็มก็ไม่เต็มมา องุ่นมา องุ่นสวยเต็มเครื่องไปครับ องุ่นโอ้ย แม่ลงมาก่อนนะ เหมือนจะได้ต่อเลยนะ ไปจ้าเจ็ดห้า เออสามครับ อุ๊ยหมาสี่ช่องก็เอามา อุ๊ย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  ไปจ้า ซ้ำจ้า โอ้โหรู้เรื่อง อ่ะร้อยห้าสิบไปทีหนึ่งครับ ซ้ำสองทีครับ รู้เรื่องครับแบบนี้อ่ะ สี่ห้าไปจ้า โอเคเปิดโบมาแล้วกันไป one two three let's go อือหือนี่ไง ไปละเริ่มละ เริ่มเริ่มละ เออ โล่สวย ขออีกที อ่าฮะ one two three let's go มาจ้ะ นี่ โบนัสเข้าไม่ได้ฟันสิงโตหลุดเลยว่ะเออ ดาบไปลูกช่องแรก สวยครับเอออุ้ยสิงโต เจอกันว่าไงหนึ่งสองไป อือหือ มาแบบนี้ มาแบบนี้ จะเอาเลยครับ จะเอาเลยครับมาเซ่เออ มามามาขอต่อครับสวยจ้า เจอกันไปสองสามมา สวยๆไป อ๋อฮะ เออ จะเป็นองุ่นมาเลยก็ไม่มาเนาะไปครับ สามจ้ะ อุ๊ยแหมเกือบเต็มอีกแล้ววะ เออ องุ่น โอ้ยสิงโตลงมาช้าไปจ้ะ อ่ะไม่เป็นไรครับไปต่อครับ อือเต็มเครื่องไปจ้า องุ่นว่าไง อ่ะเหรอ แม่ ยังไม่ให้ต่อนะครับนะ ได้อยู่นะไปจ้า สี่ห้าเอาเรื่องว่ะวันนี้ ขยับร้อยห้าสิบไม่มาเลย เออสวยครับ มาจ้าขอต่อไปดาบไป อือหือมาช่องเดียวว่ะเออ มงกุฎมันมาขัดอยู่เนอะ โล อืม อ่ะไปต่อครับสี่ห้า สามจ้ะ เออไม่มาหกสิบ วายสองตัวไม่ได้ใช้เลย โอเครู้เรื่องเจ็ดห้าไป อ๋อ โลโอ้โห ไม่มาช่องสามวะองุ่นไม่มามาช่องแรกวะเออ มาดิ มาดิ มาดิมาดิโหโห สวยจ้ะ เจอกันช่องสาม แงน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 ไปครับ อ่ะโอเครู้เรื่อง โอ้โหดูลายโล มีต่อไหมนั่นน่ะตามสเต็ปไม่ให้กูกูต่อ โบโบนัสผ่านหน้า โบนัสแหม ร้อยห้าสิบไปแหม กลัวบ่กลัวบ่โบนัสลงมะ โบนัสลงมะแหม ไหนๆมันก็ไหลกลับมาแล้วครับ ร้อยห้าสิบยาวไปซะบ่ มาสิเออองุ่นมาลูกสองสอง องุ่นเอาดาบสวย เออองุ่นมาลูก องุ่น องุ่น เอ้ยตาย บ้าบ้าจริงเชียว ไปจ้า อือ มา เจอกันมา เจอกันสวยครับ มีอะไรต่อไหมเลย อืมลาย ลายตัวแพงลงมาขัดหมดเลยป่ะไปครับ อือสามไปจ้ะ มาไม่มา โวเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบ มาแม่เต็มเครื่องเออ โลโอ้ โลไม่ลงอ่ะ โอ้ยตาย ตายตายมาจ้ะเต็มเครื่อง รู้เรื่องไปจ้ะ มา เออ มีต่อไหมอือหือ สวยครับ free spin ไปลูก เจอกันมาช่องแรก เออสวยครับ free spin เป็นร้อยห้าสิบจ้ามาดิ มาต่อไหมต่อจ้า อ่าฮะ สิบฟรีไปลูกองุ่นสิบฟรีไปอือหือ นึกว่าจะให้สิบฟรี โอเคเหลือเรื่อง เออเออมา ถ้า free spin นี้สองพันจบ เลิกครับ ไป มาต่อจ้ะ โอเค เอ่อ โลช่องสาม แหมวายไม่ให้กูใช้อีกอะ อ่ะไปครับ มา ขอสองพันไม่ขอเยอะมาคลิปนี้มา สวยๆเลยมา อีกสามฟรีครับไป โอเค มาอุ้ยมง มงหนึ่งสาม มาหนึ่งสาม ขอเถอะกราบ นี่ไง รู้เรื่อง รู้เรื่อง สิงโต ช่องสามครับ ขอช่องสามมาช่องสอง อ่ะแล้วก็ตามสเต็ปโรม่าครับ ก็ถือว่า เอาจริงๆก็ได้ไม่เยอะเนาะแต่ก็ได้นะครับนะ เอาไงวะอ่ะปัดเศษแล้วกันทั้งนั้น สี่ห้าไป เอ้าอุ้ยแม่เกือบเต็มนึกว่าจะได้ต่อ มาทุนห้าร้อยก็กำไรพันห้าก็สวยๆแล้วครับเนาะเออไม่เอาเยอะครับเอส ตอดตอดพอครับมาอุ้ยมงสามช่อง อ่ะ สงสัยจะได้ต่อดินี่ถ้าอย่างนี้ เนาะ <laughs> เออที่เหลือคือกำไรครับ อ่ะไปจ้ะ เอ้ยแหมเบาไปวะ องุ่นไปช่องสาม องุ่นโอ้ยขอช่องสาม อือมา แจกกันมา แจกกันมาเอ้าได้เปิดซองอุ้ยสองซองแอดไม่ทันได้มองเออเฮ้ยเออเฮ้ย บ้าได้เพิ่มนี่หว่าถ้าอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ไปจ้า อืมร้อยแปดสิบ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ อือหือ free spin ห้าฟรีแก ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ free spin เออให้ตังค์เลยก็ดีกว่าเนาะเออเฮ้อ อ่ะไปครับไปดูกัน มาปิดท้ายสวยๆกับอ่าซองได้เปิดซองสวยๆนะจ๊ะ จบนี้ถ้าแตะสองพันห้าก็เลิกครับนะแต่ถ้าไม่แตะสองพันห้าก็โอ้โหทำไมลายสิงโตลงกันไหมนะ อ่ะ ไปดูกันครับ มาแม่มาแม่ช้าแท้ เน็ตแอปเป็นไรวะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ มีคลิปไหนวะคลิปก่อนแหละได้เล่นเกมเนี่ยแม่งให้ยี่สิบตังค์ <laughs> ป้าบออ่ะเออ อ่ะไปจ้ะ ไปดูกันนะครับไปครับ เบ็ดสี่บาทป่ะวะ อ่ะไม้แรกก็วืดเลย ลงหน่อยสวยครับเออ โอ้ยต่อไหมโอ้ไม่ให้ต่อด้วยให้กูบาทเดียว อ่ะไปครับ โอ้โห scatter มาแหมโอ้ยไม่ลง อ่ะไปครับอีกสองที อุ๊ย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  ยังนิ่งเลยอ่ะ จะบอกนะให้กูบาทเดียว โอ้โหเนี่ย เห็นไหมแอดถึงบอกแอดไม่ค่อยอยากได้ว่ะ free spin นะ <laughs> เออ free spin เกมนี้ ให้กูบาทเดียว ให้ตังกูเลยยังดีกว่า อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวแอดกลับไปที่โรม่านะครับนะ ออกไงวะเนี่ย อันไหนวะ อ่ะสักครู่นะครับนะ อ่ะโอเค ก็ อืม ดันต่อแล้วกันครับนะ เผื่อได้ซ็อก เผื่อได้สัก สองพันห้าเนาะไปจ้ะ โอเค โอโอเคมาครับมีต่อไหมจ๊ะอ่าฮะโอ้แต่ลายลงไม่สวยเลยว่ะ ถึงมีลายห้อยท้ายกันนะ อ่ะมาจ้ะ แจกกันไป ช่องสามอืมสวยครับเออมา โลมาต่อช่องสองมา อ้าวสวยๆจ้า free spin ครับ อ่ะรู้เรื่องน่าจะได้อยู่นะสองพันห้าอ่ะ โอเคได้องุ่นลายบนสวย อุ้ย แม่ถ้าโล่เต็มก็รู้เรื่องไปแล้วจ้า มาครับสี่ฟรีไปจ้า อ่ามืดไปหนึ่ง โอเคอุ้ยเกือบเต็มเครื่อง บ้าบอจริงเจ้า อ้าวได้ดาบครับสวยองุ่นว่าไง องุ่นมาลูกช่องแรก องุ่น แหม่ เกือบเซ อ่ะอีกสองฟรีครับ อ้าวมา โลมา ช่องสองโอเครู้เรื่อง อ่าฮะได้อยู่มา อ่ะได้แล้วครับนะ สองพันห้าร้อย นะ เออก็ตามนั้นครับ สวยๆครับ พอครับจบ ก็ ทุนห้าร้อยมาจบ สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าสวยแล้วล่ะ สำหรับแอดนะ เออ ก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับเอาไว้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะและที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคจ้ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ see you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ